สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ เดี๋ยววันนี้บ้านไร่วังพยอมก็ จะ มาขยาย ต้นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่เรียกว่า รวยไม่เลิกนะคะ เห็นเขาโทรมๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยว บ้านไร่วังพยอมก็จะ มา แยกเขาลงกระถาง ให้สวยงามนะคะ แล้วเราจะมาลุ้นกันนะคะว่า เมื่อเขาสวยแล้วบ้านไร่วังพยอมจะมาให้ชมอีกครั้งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ด้วยการขยายพันธุ์แบบไหนกันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ เมื่อเรารื้อต้นหัวพันธุ์มานะคะ นี่ค่ะ เขาจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เขาจะมีหัวเล็กๆเกาะแบบนี้นะคะ ขยายพันธุ์ได้ทั้ง หัวที่แตกหน่อออกมาจาก จากหัวแม่เดิมนะคะ หรือจะเป็นเมล็ดของเขาที่ติดกับช่อดอกและร่วงลงมานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วเขาก็จะไม่มีตุ่ม ขึ้นมาเป็นหัวใสๆแบบนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะขยายพันธุ์ได้ทั้ง ลูกของเขาที่เกิดจากดอกและก็จากหัวเง่าเก่าๆแบบนี้นะคะ อันนี้หัวไม่สวยแล้วนะคะ ใบไม่สวยเราตัดออกเลยนะคะ แล้วก็รอลุ้นกันนะคะ อันนี้เขาก็เริ่มแตกใหม่อีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใช้กระถางนะคะ ใช้กระถางสี่นิ้วนะคะ เล็กๆจะได้ดูน่ารักนะคะ เห็นไหมเอ่ย อันนี้เราจะใช้ต้นเล็กก่อนนะคะ นี่ค่ะ เราจะใช้ต้นขนาดนี้นะคะ ถ้าเราลงไปแล้วก็จะดูสวยดีนะคะ สวยงาม เขาเป็นไม้อวบน้ำ ดูแลง่ายนะคะ รดน้ำอาทิตย์ละครั้งก็พอนะคะ ไม่ต้องรดมากนะคะ ถ้ารดมาก บางครั้งก็เน่าเลยนะคะ เป็นพืชที่อยู่ในที่ร่มนะคะ ถ้าอยู่ในที่แดด ปลายใบเขาจะไหม้นะคะ นี่ค่ะ บ้านไร่วังพยอมจะไม่ใส่ดินให้เต็มนะคะ เพราะว่าเวลาลูกค้าสั่งมา เราจะต้องมาแกะเอาดินออกเพื่อการขนส่งที่เบาขึ้นนะคะ น้ำหนักก็จะเบาลงนะคะ ก็ เลยใส่แค่นี้นะคะ เพื่อการดูแลง่ายแล้วก็ไม่ต้องไปรื้อกระถางอีกครั้งหนึ่งเวลาลูกค้าสั่งนะคะ ถ้าเรามีกระถางใหญ่ๆนะคะ เราสามารถที่จะ ปลูกลงทั้งกอแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็ แล้วก็จะจำหน่ายในกระถางใหญ่ในราคาสูงขึ้นมานะคะสำหรับกระถางเล็ก เราก็ ขายสำหรับผู้ที่อยากได้ เป็นลูกค้าที่วัยรุ่นเอาไปตั้งบนโต๊ะทำงาน ก็ได้นะคะอันนี้ก็ อันนี้ก็เป็นการที่ว่า นี่ค่ะ จะเป็นกอแบบนี้เลยนะคะเราก็จะใส่กระถางที่ใหญ่ขึ้นมานะคะอันไหนใบไม่สวยเราตัดทิ้งเลยได้นะคะแล้วรอให้เขาแตกใหม่นะคะนี่ค่ะ แบบนี้นะคะ ที่เอียงที่เอ็นที่หักลู่นะคะ เราสามารถตัดทิ้งได้เลยนะคะเมื่อเขาแตกขึ้นมาใหม่ใบจะสวยแบบนี้นะคะ อย่างนี้ก็ปลายใบหายไปแล้วนะคะแล้วก็ตัดออกนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะหากระถางที่ เบอร์ใหญ่นิดนึงนะคะ อันนี้เป็นกระถางห้านิ้วนะคะ เขาไม่ต้องการน้ำมาก ใส่ปุ๋ยคอก หกเดือนครั้งก็ยังได้นะคะเพราะว่าดินเรามีความอุดมสมบูรณ์อยู่แล้ว เขาไม่ได้ต้องการปุ๋ยอะไรมากมายนะคะ เขาเขาเป็นน้ำอวด เขาเป็นไม้อวด อวบน้ำนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะเอาตั้งแบบนี้นะคะเดี๋ยวเมื่อใบเขาสมบูรณ์ดีก็จะดูสวยงามนะคะ แบบอย่างนี้ หัวเขาเอียงตั้งเอียงดูไม่สวยงามนะคะ เราก็สามารถที่จะตัดใบเขาออกเลยนะคะนี่ค่ะ ตัดแบบนี้เลยนะคะรอให้เขาแตกขึ้นมาใหม่นะคะส่วนหัวนี้ นี่ค่ะ แล้วก็เด็ดออกเลยนะคะ ที่เขามีมาแบบนี้เราสามารถที่จะไปเพาะปลูกได้ใหม่นะคะเราเด็ดออกได้เลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็เอาลงกระถาง เมื่อเขาแตกขึ้นมาใหม่ก็จะสวยงามเองนะคะไม่ต้องไปกังวลเพราะเขาเป็นไม้ที่ดูแลง่ายนะคะ ไม่เรื่องมากเหมือนไม้บางชนิดนะคะ หรือเราจะใส่กระถางใหญ่ๆลงเป็น ยี่สิบสามสิบหัวก็ได้นะคะ เมื่อเวลาเขา ใบเขาแตกขึ้นมาก็จะดูสวยงามไปอีกแบบนะคะเดี๋ยวบ้านล่างพยอมก็จะเอาลงกระถาง ดินเผาแบบนี้นะคะเพื่อปลูกไว้โชว์นะคะ หรือถ้าใครสนใจ แต่ก็ต้อง มารับที่บ้านนะคะจะไม่ส่งนะคะ เพราะว่าน้ำหนักเยอะอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งกลัวกระถางแตก เราจะมา เอาหัว หัวเล็กหัวใหญ่นะคะลงในกระถางนี้นะคะ เพื่อให้เขาได้เจริญเติบโต ที่สมบูรณ์ ส่วนอันนี้ที่เห็นว่า ใบเขาไม่มีก็คือบ้านไร่ของพยอมเอาไปตั้งตากแดดเขาไว้นะคะ เพราะว่าเห็นเขาโทรมๆแล้วก็หาที่ตั้งไม่ได้นะคะตอนที่ รื้อโรงเรือนเก่าทำซุ้มนะคะ เขาก็เลยมีสภาพเป็นแบบนี้นะคะโดนแดด เผาแล้วก็เลยทำให้ใบเขาไหม้ไม่สวยนะคะ เดี๋ยวเราก็มาฟื้นฟูเขาใหม่นะคะนี่ค่ะ รอระยะเวลาสักพักนะคะเดี๋ยวเขาก็จะสวยให้เราเห็นกันนะคะปลูกต้นรวยไม่เลิก ไม่ใช่ว่า ปลูกต้นไม้แล้ว เลิกทำงานเลยนะคะนั่งรอเงินมันอันนั้นแล้วให้รอรวยให้ต้นไม้ช่วยอันนั้นไม่ใช่นะคะ ต้องปลูกดูแลให้ดีแล้วก็ ต้องขยันด้วยนะคะ ขยันทำงาน ขยันขาย ขยัน ทำคลิป ขยันทุกอย่างนะคะและถึงจะ รวยนะคะ ไม่ใช่ว่าปลูกต้นไม้บางคนอาจจะเข้ามาแซวบ้านไร่ของพยอมว่า ปลูกต้นไม้แล้วไม่เห็นรวยจริงอย่างที่พูดเลย ก็ต้องถามว่าแล้วคุณขยันหรือเปล่าล่ะคะคุณทำงานหรือเปล่าหรือคุณนั่งกินนอนกินงอมือเหมาะ งอมืองอเท้าแล้วก็บอกว่าไม่เห็นรวยเลยปลูกต้นไม้ต้นนี้ไว้แล้วไหนบอกจะรวยไม่เห็นรวยเลยอันนี้ก็มีนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่มีนะคะอันนี้มี บ้านไร่ของพยอมเคยเจอนะคะ ก็ต้องบอกว่าต้องขยันด้วยนะคะไม่ว่าจะทำอะไรนะคะ อันนี้ก็คือ เป็น เขาเรียกว่าเป็นกำลังใจทางอ้อมนะคะ หรือ เป็นสิ่ง ยึดเหนี่ยวจิตใจของเรา ให้เรามุ่งมานะว่าโอ้เรามีต้นไม้ต้นนี้รวยไม่เลิกถ้าเราขยันเราต้องมาต้องรวยแล้วก็รวยไม่เลิกด้วยไม่ รวยไม่เลิกแล้วก็ไม่เลิกรวยนะคะ ตอนนี้บ้านไร่วังพยอมก็ได้ ย้ายหัวของเขามาลงกระถางเล็กนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ทั้งหมดเลยได้ทั้งหมดสิบห้ากระถางนะคะ แล้วก็มีกระถางห้านิ้ว กับกระถางหกนิ้วนะคะ แล้วก็มีกระถาง สิบสองนิ้วที่เป็น ดินเผานะคะ ก็ได้ทั้งหมดเลย หลายกระถางนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่ของพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ